ลำดับตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องพระจักคูบาลมาแนะนำในการปฏิบัติแก่ท่านาำรับในตอนนี้ก็ขอต่อจากตอนก่อนเมื่อในตอนก่อนนั้นจะหยุดลงไว้ตอนที่พระจักคูบาล ได้น,นัดหมายกับบรรดาพระวิษุสงฆ์ทั้งหลายจือเปรึกษากันว่าพรรษานี้เราจะปฏิบัติในอนัยอิธิยาบทใดบ้างบรรดาพระทั้งหลายที่เป็นลูกน,น้องก็กล่าวเปลี่ยนว่ากระผมจะอยู่ในอิธิยาอิธิยาบทสี่ครับอิธิยาบทสี่คือการปฏิบัติการนั่งเดินยืนนอนท่าสี่อิธิยาบท แ,แต่ว่าสําหรับพระจากุมบารและท่านมหาบานจําชื่อให้ดีนะขรับในที่นี้ในพระบาลีท่านให้ชื่อว่าพระจากุมบารบ้างชื่อเดิมว่ามหาบานบ้างในแต่ว่าในที่บางแห่งท่านเรียกตัวชัานเองชื่อว่าปาริตตบ,บ้างเพราะได้โปรดจะฟังสับสนกันเป็นอันว่าเมื่อพระเทระ ได้รับฟังอย่างนั้นก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นตัวฉันเองจะอยู่ในอิทิยาบทสามคือนั่งยืนเดินแต่วความจริงอาการอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นการที่เป็นการเบียดเบียนกายเกินไปสำหรับท่านหลายผู้เป็นนักปฏิบัติไม่ควรจะปฏิบัติตามนี้ แต่ว่าที่พระจะคุมบาลท่านได้เป็นอรหันต์ได้ถ้าปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ผมบอกแกท่านทั้งหลายบอกว่าไม่ควรท่านอาจจะเห็นว่าเป็นการคัดค้านความดีของท่านผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบท่านนี้ก็ต้องขอตอบท่านบอกว่าจงเว้นส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตรกรรมฐานุโยคที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าการปฏิบัติเบียดเบียนตนมากเกินไปจะไม่เป็นปัจจัยให้มันเกิดมรรคผลลำบากเครียดอีกรายการหนึ่งสำหรับการมสุขานิการนโยคคือย่อหย่อนเกินไปก็เป็นปัจจัยไม่เกิดผลในความดีเช่นเดียวกันการมสุขานิการนโยค กามะแปลว่าความใคร่เวลาปฏิบัติอยากจะสําเร็จแบบนั้นอยากจะได้แบบนี้มีแปรมพูดสร้างเปลกายเขาตัณหารับปฏิบัติเพื่อละตัณหาแต่ว่านําตัณหามาแล้วเข้าไปใส่ไว้ในใจแล้วก็ละไม่ได้ก็กลายเป็นครบตัณหาไป ควนปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิปัติรอทําใจให้สบ,สบายให้กายกายาย่อยาให้ทุกนักนี่ไม่เป็นการนี่เป็นการสมควรจะเป็นเหตุบรรลุมรรคผลแต่ว่าที่พระจักุมบาลต้องทําอย่างนั้นเพราะกฎของกรรมของท่านซึ่งท่านั้นหลายจะได้รับฟังในการข้างหน้าตามพระาบาลีกล่าวไปว่าเมื่อท่านมหาเทระคือจักรุมบาล นับตั้งแต่บัดนั้นบรรข้าบรรษาเป็นต้นไปแท่งก็ไม่ยอมไม่ยอมนอนทั้งสิน้นคําว่าไม่ยอมนอนนี่แปลว่าถือในสัจคิแต่ความจริงในสัจคินี้เขาถือก็เป็นจังหวะจังหวะเวลาใดที่เราจะนั่งตามปกติเราคนนั่งแต่ถ้าว่าไม่เป็นการทรมานตนเกินไปเอาแต่พอดีพอควร ไม่ใช่เวลาให้เครียดเกินไปยันี้เป็นต้นแต่ว่าพระพเจากาคุมบาลน,นี้รู้สึกว่าหนักมากนี่เป็นกฎของกรรมของท่านให้กล่าวตามพระบาลีว่าเวลาเมื่อหนึ่งเดือนผ่านไปโรคก็ขึ้นแก่ในตาของท่านน้ำตาไหลเป็นสายน้ำออกทั้งสองข้างเหมือนกับสายน้ำที่ไหลเอาจากหม้อทะลุ ท่านบำเพ็ญเพียรสมณธรรมตลอดกลางคืนนาตรีทั้งสิน้นในเวลารุ่นขึ้นเข้าในห้องเป็นนั่งแล้วปฏิบัติต่อไม่ยอมนอนในเวลาวิขาจาร์คือเวลาปินาบาทปันดาพิสุทธิ์ทั้งหลายที่เป็นลูกสิษย์อีกหกสิบรูปเข้าไปสู่ในสำนักของพระเถระแล้วกราบเปลี่ยนว่า ท่านเจ้าข้าเวลานี้เป็นเวลาที่ขาจารโครับพระเทระก็ตอบว่าจังั้นหรือถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านทั้งหลายท่านผู้มีอายุเอาผ้าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะถือบาดระจีวอของผมออกไปเมื่อกล่าวตรงนี้แล้วก็ให้เธอทั้งหลายถือบาดระจีวอของตนออกไปแล้ว บรรดาพิสุทธิ์ั่นหลายเห็นตาข้างสองของท่านมีน้ำตาลนองอยู่มีความสงสัยยิ่งในกราบเพียนถันว่าพระคุณเจ้าขอรับในตาของท่านเป็นอะไรขอรับราเถระผู้มีจึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุลมมันแทงตาของผมบรรดาพิสุทธิ์นั้นหลายจึงกล่าวว่าท่านขอรับ หมอประารนาเราไว้ไม่ใช่หรือขอรับเราควรจะไปบอกหมอดีไหมท่านตอบว่าดีแล้วท่านนางไหลเมื่อบรรดาวิสุทธิ์นางไหลได้รับทราบอย่างนั้นก็ไปบอกให้แกหมอค้อรับอนุญาตแล้วก็ไปบอกแกหมอหมอเขาก็หงน้ำมันตรงไปถวายท่านพระเทระเมื่อหยอดเวลาจะหยอดน้ำมัน ห,หยอดในจมูกหมอนี่ก็แปลกหมนกันโรคเกิดขึ้นที่ตาแต่ว่าหมอให้หยดน้ำมันในจมูกก็ต้องคิดเพราะท่านเป็นหมอแต่ว่าเวลาที่จะหยอดน้ำมันท่านนั่งน,นั่งหยอดท่านผู้รับฟังก็คิดดูว่าท่านนี่ท่านถือสัจจะในนสสจธิจริงๆด้วเวลาจะหยอดน้ำมันไม่ยอมนอนหยอด นั่งหยอดแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปยังไงก็ไหลออกหมดเมื่อหยอดแล้วก็เที่ยวเข้าไปในบ้านคําว่าเที่ยวไปในบ้านก็หมายว่าไปเป็นดับบาตรมอเห็นท่านยังเรียนถามว่าท่านรับไปยินว่าลมแทงตาของท่านาลมแทงตาของพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับพระเทระก็ตอบว่าใช่ทมุบาสก หมอ,อยังถามว่าท่านโยค่าถ้าผมหงน้ำมันส่งไปถวายเฮ้คุณเจ้าได้หยอดทานจมูกแล้วหรือครับพระเทระก็ตอบว่าหยอดแล้วท่านมุบาศกหมอถามว่าเดี๋ยวนี้อาการเป็นอย่างไรครับพระเทระก็ตอบว่ายังแทงตาอยู่อาการยังเจ็บยังปวดอยู่มันยังไม่คลายตัว หมอคิดเจงหนในใจแล้วเขาคิดว่าเราส่งน้ํามันไปเพื่อรักษาให้ระงรับให้หายได้ด้วยการหยอดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าว่าเหตุเช่นไหนแต่คุณจเจ้าโรคนี้จึงบอกว่าอาการของโรคนี้มันยังไม่หายน่าแปลกใจจึงได้เรียนถามต่อไปว่าท่านเจ้าค่า น้ำมันนั้นพระคุณเจ้านั่งหยอดหรือว่านอนหยอดก็รับพระเทระฟังแล้วก็นิ่งเสียเพราะอะไรเพราะน้ำมันมันต้องนอนหยอดแต่ว่าท่านแอบไปนั่งหยอดนม่งไหลหมดแม้จะหมอจะซักถามยังไงก็ตามท่านก็ไม่ยอมพูดหมอจึงนึกในใจว่าถ้าอะไรก็ดีเราจะต้องไปดูที่อยู่ของพระเป็นเจ้าดีตนเอง น่าจะในเหลีกละจากพระผู้เป็นเจ้าไปไปดูวิหารที่ท่านพระผู้เป็นเจ้าพักอยู่คาว่าวิหารนี่จะไม่ดีว่าเป็นที่ยอยู่แม้จะเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็เรียกวิหารนวิหาระเนี่ยแปลว่าที่อยู่ไปตรวจดูที่นั่งที่นอนของท่านเห็นได้ที่นั่งกับที่เดินไม่มีที่นอน ยังได้มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อองค์นี้ท่านไม่นอนแน่แล้วท่านนั่งหยอดจมกูกจึงนได้เรียนถามเรื่องว่าท่านเจ้าค่ะน้ำมันนั้นถ้าคุณเจ้านั่งหยอดถ้ว่าหรือนอนหยอดอะเทระก็ไม่ตอบท่านกนนิ่งหมอก็อ้อนวอนซ้ำว่าท่านผู้เจริญขอท่านอย่าได้ทำอย่างนั้นธรรมดาว่ัสมณธรรม ในเมื่อร่างกายยังเป็นไปอยู่คือว่าชีวิตยังทรงอยู่อาจจะทำอะไรก็ได้ขอ่าคุณเจ้ากรุณานนอนแล้วก็หยอดน้ำมันตาจะได้หายถึงสอรับพระเทระเดินตอบว่าคุณหมอไปก่อนเอถิดพระใเจ้าจะปรึกษาเพื่อนดูก,ก่อนความจริงคำว่าเพื่อนของท่านในที่นี้มันไม่มีใคร ญาติพี่น้องของท่านก็ไม่มีจะมีแค่แต่บรรดาพระภิกษุของท่านหลายที่อยู่ร่วมกันแต่ท่านก็ไม่ปรึกษาพระโวกนั้นท่านย่องไปปรึกษากับร่างกายของท่านถ้าปรึกษาแบบนี้ว่าท่านปรึกษากับร่างกายอยู่แบบนี้ว่านี่ในปาลิตะอย่าลืมในกะ็รับปาลิตที่ท่านเรียกชื่อของท่านเอง ว่าปาริตะผู้มีอายุท่านจงว่ามาก่อนที่ว่าท่านจะเห็นกระลุกตาหรือว่าจะเห็นแก่พระพุทธศาสนาก็สังสารวัตรอันหาที่สุดมีได้อันใครใครตามค้นไปให้รู้ถึงที่สุดไม่ได้การขั้นานานับตัวคนท่านผู้บ,บอดด้วยจากสัวหามีไม่ นี่หมายความว่าสังสารวัตรคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่รู้จักจบขนาดใดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างความดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมหมดจากบุญวาสนาบารมีหรือบารมีในการเป็นเทวดาหรือผมก็ามาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ากรรมชั่วยังติดตามเราอยู่เราก็าไปเกิดในอบายภูมิ นี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยท่านบอกว่าจะนับถ้าท่านเป็นผู้มีจักสุบอดแบบนี้หมายความในใช่ก่อนๆน,นะเคยตาบอดมาแล้วนับกันนะมาแไป่วนทําทไมจึงจะมาสนใจกับไอ้ตาบอดชาติเดียวที่จะพานิพานกันนี่ได้คิดอย่างนี้แล้วคิดต่อไปว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ล่วงไปแล้วหลายร้อยหลายพันพระองค์ในพระพุทธเจ้าเหล่านั้นพระพุทธเจ้าแม้แต่องค์เดียวก็ไม่เคยกําหนดได้ว่าาอที่แไม่เคยกําหนดได้ว่าสังสารวัตรนี่มันจะไปจบลงตรงไหนถ้ายังไม่หมดกิเลสแต่ว่าท่านผูกใจไว้เดี๋ยวนี้เองว่าจากไม่นอน จนตลอดเวลาสามเดือนตามสัจจะที่ให้ไว้เอจะนนั้นจะสุขของท่านเองจะจิบหายที่จะแตกเสียก็ดีจะพังไ้วก็ด,กดีก็ตามใจมันเถิดเราจะไม่สนใจกับร่างกายกับจักสุขเราจะสนใจแต่ว่าศาสนาอย่างเดียวคือมุ่งมรรคมงคงผลให้ถึงให้ถึงเป็นพระอริยชนคือเป็นพระอรหันต์เข้าสุกมิพานให้ได้ นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็ต้องดูทั้งน้ำใจของพระเจกคุบาลแต่ผมให้ดูน้ำใจอย่างเดียวนะผมไม่ได้แนะนำให้ท่านไหวะต้องนั่งอย่างพระเจกคุบาลต้องทรมานอย่างนี้เยงถือเป็นกาลังใจว่าร่างกายนี้ไม่สำคัญส่วนประกอบของร่างกายก็ไม่สำคัญมันจะพังเมื่อใดก็เชิญให้มันพังไป เราจะให้มันพังมันก็พังเราไม่ให้มันพังมันก็พังถ้าวันจะพังไปตามสภาพของมันก็เชิญเถิดปล่อยให้มันพังไปกําลังใจของท่านนันหลายถ้ามายึดอยู่ในร่างกายเมื่อไหร่เมื่อนั้นท่านเป็นพระอรหรันในพระบาลีกล่าวว่าท่านกล่าวเป็นภาษิตว,ว่าจักสุคือในตา ที่ท่านถือว่าเป็นของตัวนี่ท่านเตือนตัวของตัวเองมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดเรหูมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดกายนี้กเหมอนกันมันพังไปเมื่อไหร่ก็เชิญฉันไม่แย่เสียกับเธอเธอเป็นแดงของความทุกข์ฉันไม่ต้องการ แม้สรรพสิ่งทั้งหลายที่เราอาศัยมันอยู่คือวัตถุธาตุทั้งหลายอันเป็นเรือนร่างหรือวิหารนของใช้ทั้งหมดมันจย่อเสื่อมมันจะสลายตัวอย่างไรก็เชิญให้มันหมดไปเพงกล่าวต่อไปว่าปาลิตตะเอจะไหนท่านจริงประมาทอยู่อยากสุที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันย่อเสื่อมจโทมไปเสียก็เชิญ จะประมาจอยู่ทำไมจะเอาใจเข้าไปจดจ่อในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่ามันจะทรงตัวเพื่อประโยชน์อะไรหูก็เหมือนกันมันจะสุดทมไปยังไงก็ช่างมันร่างกายมันจะพังก็ช่างมันเชิญให้มันเป็นไปตามอธัธยาศัยแม้ว่าสรร์สิ่งทั้นหลายอันอาศัยกายนี้ก็สุดทมไปเสียเถิดสิ่งทั้งหลายนะ จะเป็นบ้านเรือนโรงทรัพย์สินต่างๆนี่ท่านตัดมาแล้วการตัดลาบตายศเป็นปัจัยของความสุขเป็นปัจัยของพระอรหันต์ท่านตัดมาหมดแล้วถ้ากล่าต่อไปว่าปาลิตัดเยเจันไนจึงประมาทโยจากสุข,ของท่านที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะแตกมันจะพังก็เชิญหูมันจะเสียงก็เชิญ เรือว่ารูปที่เป็นเหมือนกันอย่างนั้นก็คือร่างกายจะมันจะพังก็เชิญทัพยราสิ่งที่ตนอาศัยอยู่นี้ไม่จะแตกไปก็เชิญปาริตะเหตุจะไหนท่านจึงประมาทอยู่ที่ท่านเตือนใจของท่านคือไม่สนใจในร่างกายเข้าในพระบาลีที่องค์สมเด็จตระสมาสมุทรเจ้าสอนได้ พอว,วางกายเ้นได้เมื่อไรแล้วก็ถึงอรหาตผลมีความสุขเมื่อนั้นมันวางตรงกายอย่างเดียวไม่ต้องไปวางที่อื่นถ้าวางกายได้อย่างอื่นมันก็วางได้หมดท่นานพระเถระให้โอวไหแ่ตุได้วาระทั้งสามครั้งอย่างนี้แล้วได้นั่งนั่งเอาน้ำมันเป่าเข้าจมกูกแล้วจึงเข้าไปวินาบาทหมอเห็นแล้ว ท่านถามว่าท่านโยค่ะท่านเป่านะ้ํามันเข้าในจมูกแล้วหรือยังพระเทระก็ตอบว่าเป่าแล้วท่านอุบาสศกหมอถามว่าเป็นยังไงบ้างครับท่านก็ตอบว่ามันยังเสียดแทงอยู่หมอถามว่าท่านนั่งหยอดหรือว่าท่านนอนหยอดตอนนี้ท่านก็นิ่งเสีย ท่านกล่าวว่าแม้แต่หมอถามซ้ำๆซ,ซักแท่ท่านก็ไม่ตอบขณะนั้นหมอกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญท่านไม่ทำความสบายตั้งแต่วันนี้ขอท่านอย่าได้กล่าวว่าหมอคนนี้หงน้ำมันถวายท่านแลเข้ากับผมก็เช่นเดียวกันจะไม่กล่าวว่าผมหงน้ำมันถวายพระพป็นเจ้าเพราะเกรงว่าจะเสียชี่อ พราะด้วยน้ํามันที่จะไหวไปนี้ถ้าหยอดมันจะโกมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นถ้าเอาท่านนอนหยอดมันก็จะหายทันทีนี่ยาเขาสักสจริงจริงพระเทระมาถูกหมอบอกเลิกแล้วก็กลับไปโสวิหารคิดในใจว่านี่เธอพูดกัตัวเองเวลานี้หมอเขาก็บอกเลิกแล้ว เนี่ยได้ละเดียบทสินะเธอเป็นสวรรณะเธอเป็นผู้สงบเธออย่าไปยุ่งกับขันห้าขันห้าลูกตามันจะเป็นยังไงก็เชิญเราต้องการอย่างเดียวคือพระพุทธศาสนาคำว่าพระพุทธศาสนาแปลคําสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาแปลคําสอน วาจาใดที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วเวลาวาจานั้นเราจะส่งไว้ไม่ยอมละถ้าท่านเรากล่าวเตือนใจท่านบอกว่าปาลิตะท่านถูกหมอก็บอกเลิกจากการรักษาแล้วหมอก็ทิ้งเสร็จแล้วเที่ยงแจวต่อมัจจุราชที่หมายว่ามันเที่ยงแท้แน่นอนว่าร่างกายมักายมันจะพังมันจะตาย เหตุในไหนท่านจึงประมาทอยู่เล่าเร่งรัดในการทําสมณธรรมให้ยิ่งขึ้นเมื่อตักนตนตักเตือนตนแบบตนเองแบบนี้แล้วก็บําเพ็ญสมณธรรมลําดับนั้นพอมัจจิมยามลงไปแล้วดวงตาของท่านและกิเลสก็แตกพร้อมกันคือลูกตายขบอดกิเลสก็ดับ เป็นพระรหันต์ถ้าบอกก่อนไม่ก่อนแล้วไม่หลังจากกันก็ไอดวงตาแตกกับความเป็นพระรหันต์นี้พร้อมกันพอดีเพราะอาสายที่กําลังใจตัดว่าตากดดีหูกดดีร่างกายก็ดีขอที่เน่งกดดีมันจะพังก็จังมันฉันไม่สนใจท่านเป็นพระรหันต์ขั้นสุข,ขวิปัสสโกเข้าไปโซนในห้องที่นั่งแล้วยังไม่นอน เพราะมันยังไม่ครบสามเดือนไม่เวลาวินาบาตบรรดาวิสุทธนันหลายเบเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลาพิขาจารขอรับพระเทระถามว่าถึงเวลาวินาบาตแล้วหรือท่านผู้มีอายุทางหลายที่สุดนันหลายก็กลับกล่าบเปลียนว่าถึงแล้วอรับ พระเทระจึงกล่าวว่าถ้ายอย่างนั้นาน,นันหลายไปเถิดผมไปเถิดผมไปไม่ไหว <c oughs> ทิ่สูทนันหลายกล่าวว่าท่านเหล่าครับท่านบวตาของผมน,นมันแตกไปแล้วไปไม่ไหวขอท่านานันหลายไปกันแล้วกันเ <c oughs> ท่านั้งหลายเหล่านั้นแลดูตาของพระมหาเทระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้น้ําตาไหล รอบพระวัดภูเจริญท่านอย่าได้คิดเย็นไปเลยสอรับพวกกระผมทั้งหลายจะปฏิบัติท่านว่าดังนี้แล้วก็ทําวัดปฏิบัติที่ควรจะทําเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่บ้านเพื่อบินบาตรมันดาชาวบ,บ้านทั้งหลายไม่เห็นพระมาหาเทระจึงถามว่าท่านเจ้าค่ะถ้าผู้เป็นเจ้ามาหาบานไปทางไหนจะได้เจ้าค่ะ บรรดาพระทั้งหลายก็เรียนให้บรรดาชบบาวบ้านทราบว่าเวลานี้ท่าตาท่านเสียเส็จแล้วมองไม่เห็นเมื่อบรรดาพวกเขาทราบข่าวอย่างนั้นก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างฝากท้ทวาวจหวแล้วบางคนก็ถือของท่านหลายเรานั้นไปถวายเองไหวพระเถระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้กริ้งเกลียกอยู่แทบเท้าของท่าน ถ้าปลกอกว่าท่านโยค่าข้าวเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติท่านท่านอย่าได้คิดอย่างอื่นไปเลยในเวลากลับนับตะต่นั้นมาเขาทั้งหลายก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างปาไปจะไห้ท่านเป็นปกติทุกวันไม่ได้ขาดสำหรับฝ่ายพระเทระเมื่อบรรลุอลาตผลแล้ว ก็กล่าวสอนบรรดาบิณฑบทั้งหลายหกสิบลูกทั้งหลายเหล่านั้นตลอดการตลอดสมัยหมายความว่าไม่ละในการสอนเมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็พยายามสอนทุกอย่างให้อาว่าอยู่อย่างนั้นท่านจวนที่จะออกวันออกพรรษาบรรดาพระอรหันต์พระบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรลุอรหันต์วยปริสัมมิทายานทุกรูก สำหรับวันนี้มองดูเวลานี่จะต่อไปก็ต่อไม่ไหวเวลาวันน้อยก็ขอ,อย้ำตอนนี้สักนิดหนึ่งว่าท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์เป็นขั้นสุขบปวิปัสสโกแล้วก็บรรดาลูกศิษย์เป็นอาหารหันต์เป็นปร,ปริสัมมิทายานอย่างนี้มันอาจจะเกินพอดีพอควรไปเพราะอะไรเพราะว่ามันน่าอย่าสงสัยถ้าว่าอาจารย์เป็น ปฏิสัมมิทายานสอนลูกศิษย์ให้เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิบสโกตีวิโชชรพิญโยมันเป็นของไม่แปลกเต่น,นี้อาจาร,ารย,าายา์เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิบสโกเห็นผีเห็นเทวดาก็ไม่ได้แต่ทําไมมานั่งสอนลูกศิษย์เป็นอรหันต์ปฏิสัมมิทายานขอเรื่องความสงสัยสักหนึ่ง ว่าระดับข้อรหันปริสัมมิทา,ายานะเวลามันน้อยผมขอพูดจำกัดหรือว่าอาภินยาหกก็ปริสัมม์หรือว่าวิชาสามมันขึ้นอยู่กับฌานที่เราจะพึงปฏิบัติความจริงพระจโครบ,บาลท่านเดินยืนนั่งไม่นอน อาการแบบนี้จิตจะทรงตัวนานจนถึงเข้าถึงสามาบัติแปลจาพระองค์อื่นไม่ได้การเจริญรูปฌานละรูปฌานต้องอาศัยอาการนั่งเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนจิตสงบสงัดร่างกายต้องเป็นสุขมากเพราะการเจริญฌานเนี่ยถ้าร่างกายไม่เป็นสุขมันเจริญไม่ไหวสังเกตเอาไว้ดีว่าถ้าร่างกายไม่ดีนิดเดียว เียงเท่านี้สมาธิจิตมันจะเคลื่อนตัวสำหรับพระจะกคุบาลถ้าไม่นอนท่านนั่งยืนกับเดินแต่พระทั้งหลายเหล่านั้นถ้ามีการนอนมีการพักผ่อนให้ร่างกายมีแรงฉะนั้นการเจริญพระสมณธรรมจรึงมีจิตเข้าถึงสมาบัติแปดเื่อได้รูปฌา,านสี่และอรูปฌา,านสี่ เมื่อจิตเข้าถึงสมาบัติแปดแล้วตอนนี้แหละท่านทั้งหลายถ้าใช้วิปัสสนาญาณเป็นคู่กับกำลังใจสมัยความว่าเอาวิปัสสนาญาณคือการพิจรารณาขันห้าตามที่กล่าวมาแล้วมาตามแบบฉบับของพระจักขคุบาลเพื่อแบบฉบับของท่านไม่ผิด มาควบคุมการควบกับสมาบัติแปดเป็นที่พื้นฐานเมื่อเป็นพระอรหันต์และเข้าถึงพระอนาคามีท่านพู้นั้นก็จะได้มรลุอนาัตาผลเป็นปริสัมมิทายานถ้าถึงพระอนาคามีก็เรียกว่าพระอนาคามีปริสัมมิทายานสำหรับปริสัมมิทายานนี้เรีกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องถึงอนาคามีก่อนจะได้ตแต่ชานโลกีไม่ได้อรรับนรได้ท่านทั้งหลายคาแำแนะนำเรื่ความเป็นในความเป็นมาของพระเถระผู้เท่ามองดูเวลาก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ขยุติว่าจตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีเดีวท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี